สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบผู้บริหารศิริราช ทุกคำถามมีคำตอบกับผม รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์กิจณรงค์ครับ เมื่อพูดถึงการรักษาพยาบาลคนไข้นะครับ นอกจากแพทย์แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกวิชาชีพหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในการดูแลผู้ป่วยครับ เพราะว่านอกจากจะต้องเสียสละ แล้วก็ต้องดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังต้องทำงานด้านอื่น ๆ ของโรงพยาบาลด้วยครับสำหรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับก็คงจะเป็นใครไม่ได้ครับ นอกจากจะเป็นพี่ภูลสิริอรุณเนตรนะครับ หัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียกพี่แจ๊ดนะครับซึ่งพี่แจ๊ดนี่ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลนะครับของโรงพยาบาลศิริราช
ยินดีค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอเรียนถามครับว่าพี่แจ๊ดเนี่ยมีนโยบายในการทำงาน แล้วก็นโยบายในการบริหารงานของฝ่ายการพยาบาลยังไงบ้างครับ
ค่ะ นโยบายการบริหารงานของฝ่ายการพยาบาลนั้นเรามุ่งเน้นที่บุคลากรนะคะ เราต้องการให้บุคลากรมีความสุข สุขภาพดี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
อืม
ซึ่งนโยบายนี้มีมาตั้งแต่สมัยตัวพี่เป็นหัวหน้างานการพยาบาลอายุรศาสตร์และจิตเวชศาสตร์นะคะ เราต้องการให้การพัฒนาของพยาบาลนั้นต่อเนื่องและยั่งยืน
อืม อืม
เราพบว่าการพัฒนาของพยาบาลจะเป็นช็อตๆ คือใครทำอะไรก็จะอยู่ตรงนั้น
อืม
ไม่ต่อเนื่อง
ครับ
ทำเสร็จก็เสร็จได้รางวัลแล้วก็แล้วกัน
ครับ
ค่ะ พอขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายเราอยากจะให้ทุกอย่างนั้นดำเนินต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็อยู่กับศิริราชต่อไป ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
Cell Concept ซึ่งมีมานานพอสมควร
อืม ครับ
แต่มีอยู่ที่เดียวที่สามารถปฏิบัติได้อย่างเช่นงานการพยาบาลอายุรศาสตร์และจิตเวชศาสตร์ ซึ่งเราทำ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราไม่สามารถจะขยายไปที่อื่นได้
เอ่อการดูแลคนไข้แบบที่เป็น cell concept เนี่ยคืออะไรนะครับ
เป็นการทำงานแบบเป็นทีมนะคะ
ครับ
ทีมการพยาบาล ซึ่งจริงๆเราทำมา ตั้งนานแล้ว
ครับ
แต่มีแค่สองทีม
ครับ
การดูแลนั้น จำนวนไข้เยอะ
ครับ
ทำให้น้องเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ
และดูแลไม่ครบถ้วน
ก็คือว่าเดิมเนี่ยในหอผู้ป่วยหนึ่งอาจจะมีคนไข้สัก สามสิบสี่สิบ คนใช่ไหมครับแล้วก็พยาบาลเนี่ยก็อยู่ที่ส่วนกลางแล้วก็ดูคนไข้รวมทั้งหมดเลย
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ คนเลย
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ทำให้เหนื่อย
เราแบ่งเป็นทีมเหมือนกันค่ะ เราแบ่งเป็นสองทีม
ครับ ครับ
ทีมหนึ่งกับทีมสอง
ครับ
เราก็แบ่งคนเหมือนกันแต่ภาระงานนั้นเยอะ
ครับ
อย่างสามสิบคนเนี่ยสองทีมก็คือทีมละสิบห้าคน
อืม ทีมละสิบห้า
ทำให้น้องเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ก็ยังเหนื่อยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องรับผิดชอบถึงสิบห้าคน
ครับ
ทีนี้เรามาซอยย่อยเป็นสามทีม
ครับ เป็นสามทีมนะครับ
จำนวนคนไข้จะน้อยลง ซึ่งน้องก็สามารถจะดูแลคนไข้ได้ใกล้ชิด
ก็หมายถึงว่าพยาบาลอาจจะประมาณ สามสี่ ท่าน ก็จะดูประมาณ
ค่ะ
หก เตียงใช่ไหมครับก็จะดูได้ใกล้ชิดขึ้นแล้วก็รู้ในการที่คนไข้มีปัญหาอะไรเนี่ยได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นในตึกหนึ่งหรือหมายถึงว่าในชั้นหนึ่งหรือในวอร์ดหนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆเซลล์หลายๆทีมเพื่อดูแลคนไข้ได้โอ้นี่เป็นเรียกว่า
หลายๆทีมค่ะ ค่ะ
cell concept ซึ่งมีการค้นคิดแล้วก็พัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะ
ที่ศิริราชนี่เอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
การทำ cell concept นั้นทำให้การสื่อสารกับผู้ร่วมงานอื่นๆ สหสาขาวิชาชีพนั้นชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อืมครับ
แต่ก่อนเนี้ยคุณหมอถามอะไรน้องจะต้องบอกรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกคนมาตอบ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถามตอบได้เลย
ถามมาตอบไป
ใช่ค่ะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดความพึงพอใจด้วยกันทุกฝ่ายเพราะว่าไม่ต้องรอข้อมูลน้องสามารถจะตอบได้เลย
อื ม ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่ฝ่ายการพยาบาลเนี่ยมีการค้นคิดหรือว่ามีการพัฒนางานอะไรขึ้นมาแต่ว่าในอดีตเนี่ยก็คือว่าอาจจะไม่ได้รับหมายถึงว่าไม่ได้เอามานำมาทำให้เกิดผลนะครับในวงกว้างหรือว่าไม่ได้รับถ่ายทอดไปแต่ตอนนี้ก็คือเป็นนโยบายของพี่แจ๊ดที่จะเอาพวกองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้มาบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามานำให้เกิดนะครับผลในเชิงการปฏิบัติแล้วก็ทางนโยบายด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นนโยบายในการทำงานของพี่แจ๊ดที่ทำขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าฝ่ายการพยาบาลนี่ก็ได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่เห็นพี่แจ๊ดเน้นเรื่องของการพัฒนาคนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ สำหรับการพัฒนาคนนั้นตอนนี้ฝ่ายการพยาบาลเราทำแผนพัฒนาเป็นรายบุคคล
ครับ
สมัยก่อนนี้เราทำเป็นแพ็กเกจ เอ่อเป็นช็อตๆ
อืม
เราอยากพัฒนาเรื่องอะไรเราก็จะทำอย่างนั้นแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคนของเราเนี่ย
ครับ
สามพัน สามพัน คนสำหรับพยาบาลเนี่ย
ครับ
ใครขาดอะไร เราจะเติมให้เต็มตามนั้น
อืม ครับ
นะคะ ตอนนี้กำลังทำแผนอยู่ ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
รอจะ implement เท่านั้นค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นนโยบายในการพัฒนาคนเริ่มจากคนก่อนถ้าเกิดว่าพัฒนาคนได้ดีก็ย่อมจะทำให้ผลงานออกมาดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะทราบว่าในการที่พี่เนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลเนี่ยฮะก็จะมีการมุ่งเน้นและมีการตั้งเป้าหมายด้วยนะครับไม่ทราบว่าก่อนที่จะอาจจะหมดวาระในอนาคตเนี่ยนะครับพี่คิดว่าฝ่ายการพยาบาลเนี่ยจะมีเป้าหมายอะไรนะครับในอนาคตที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องเรียนนะคะว่าปัญหาการลาออกของบุคลากรเนี่ยเป็นปัญหาหลักของฝ่ายการพยาบาล
อืม
ที่ขึ้นมาเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะลดอัตราการลาออกของพยาบาล ซึ่งเดิมในอดีตนั้นเจ็ดมากกว่าเจ็ด
ครับ
มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ซึ่งตัวเองพี่เองก็พยายามที่จะเข้าถึงบุคลากร
ครับ
ทุกระดับ
ครับ
เพื่อต้องการรู้ว่าเขาต้องการอะไร
ครับ
ขาดอะไรแล้วเราจะเสริมได้อย่างไร
ครับ ครับ
และพัฒนา การบริการอย่างไรที่ทำให้เขาเหนื่อยน้อยลง เขาจะได้ออกน้อยลง
อื ม
ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้น ออกห้ากว่าๆค่ะ
โอ้โหลดจากเจ็ดกว่าๆมาเหลือห้ากว่าๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับจากในจำนวนพยาบาล สามพัน กว่าคน
สามพัน กว่าคน
นะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มบุคลากรที่สำคัญมากแล้วก็เยอะด้วยแสดงว่าลักษณะของการทำงานของพยาบาลเนี่ยเป็นปัจจัยอันนึงเลยในการพิจารณาในเรื่องของการที่พยาบาลจะลาออกหรือว่าจะจะอยู่ต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าภาระงานของฝ่ายการพยาบาลหนักกว่าฝ่ายการพยาบาลที่อื่น
นะครับ อืม
ซึ่งเราส่งคนไปดูงานและเราเห็นเลยค่ะว่าที่อื่นนั้นหนักน้อยกว่าเรามาก
ก็แสดงว่าคนที่พยาบาลที่ยังคงอยู่ในศิริราชเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่เสียสละนะครับแทนที่ความจริงอาจจะมี
ค่ะ
ช้อยส์ หรือว่ามีตัวเลือกในการออกไปทำงานที่อื่นซึ่งอาจจะสบายกว่าแต่ได้เงินเท่ากันหรือมากกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเลยอยากจะเรียนถามฮะว่าถ้างั้นเนี่ยสถานการณ์นะครับของอัตรากำลังของฝ่ายการพยาบาลในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ ถ้าเรียนเรื่องของกรอบอัตรากำลังนั้นเราขาดอีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม อัตรากำลังค่ะ
อืม
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งขาดมานานแล้วเราทดแทนให้ไม่พอแต่ถามว่าเราทำอย่างไรกับตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
เราก็ปรับบริการ เอ่อ ทำให้น้องเหนื่อยน้อยลงเขาก็จะอยู่กับเราถึงแม้งานจะหนัก
ครับ
แต่เราปรับบางอย่างเนี่ย พอเหนื่อยน้อยเขาก็จะเริ่ม
มีความพึงพอใจ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ได้
อยู่ได้
จะเห็นว่าความจริงแล้วเนี่ยมาพูดถึงภาระงานที่มันเหนื่อยเนี่ยนะครับก็คือ พี่แจ๊ดก็พยายามที่จะปรับให้ มีความสมดุลเรียกว่ามีความสมดุลในเรื่องของการปฏิบัติงานในเนื้องานการพักผ่อนสวัสดิการต่างๆเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่บุคลากรจะอยู่ในองค์กรต่อไปก็อยากจะทราบว่าในอนาคตครับไม่ทราบว่าพี่แจ๊ดเนี่ยมองภาพว่าฝ่ายการพยาบาลของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาไปในทิศทางใดครับ
ค่ะ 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 ฝ่ายการนั้นตั้งวิสัยทัศน์ไว้ว่าเราจะเป็นเลิศในระดับสากล เพราะฉะนั้นการพัฒนาต้องทำทุกรูปแบบแล้วก็ทุกรอบด้านด้วย
อืม ครับ ครับ
นะคะ อย่างตัวอย่างเช่นการบริหาร
ครับ
ก็ต้องพัฒนา
ครับ
ฝ่ายการพยาบาลนั้นได้ เชิญพี่ๆเก่าๆ พี่ผู้บริหารระดับสูงนะคะ
อืม
มาให้ความคิดเห็น มาให้ความรู้ เล่าประสบการณ์ในสิ่งที่ได้ปฏิบัติมา
ครับ ครับ
สิ่งใดที่ดีๆ เราจะให้น้อง
ครับ
จดจำไว้แล้วไว้ใช้
ซึ่งนี้ถือว่าเป็นข้อเด่นอย่างหนึ่งของของศิริราชเลยนะครับซึ่งศิริราชเราตั้งมานานแล้วก็จะมีรุ่นพี่นะครับมีอาจารย์ซึ่งท่านก็จะกลับมาให้ความรู้นะครับก็ทำให้การเรียนรู้เนี่ยไปได้เร็วขึ้น
ค่ะ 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 นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังส่งเสริมให้ผู้บริหารทุกระดับ
ครับ
ศึกษาต่อในเรื่องของการบริหาร อย่างเช่น เอ บี ซี หลักสูตร เอ บี ซี และหลักสูตร ซี อี โอ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถามว่า ผู้บริหารระดับสูงของเราทั้งหมดเนี่ยผ่าน ซี อี โอทั้งหมดนะคะ
ครับ
ในด้านบริการนั้นเรามุ่งเน้นให้ทุกคนพัฒนาตนเอง
ครับ
นะคะ ตามมาตรฐานวิชาชีพ
ครับ
มีมาตรฐานวิชาชีพเป็นตัวกำหนด
นี่ผมเพิ่งกลับจากที่ประชุมที่สิงคโปร์ฮะก็มีคนถามถึงไอ้เรียกว่านวัตกรรมนะครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ขยายม่านตาพยาบาลที่ศิริราชเป็นคนคิดฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับจากที่จะต้องใช้ของจริงเนี่ยราคาร้อยกว่าเหรียญนะของศิริราชเราสามารถผลิตได้ในราคาไม่เกินหนึ่งเหรียญเราจะต้องส่งตัวอย่างไปเปิดตลาดให้เขาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของนวัตกรรมก่อนที่จะปิดเบรกช่วงนี้ครับอยากจะขอให้พี่แจ๊ดเนี่ยนะครับอยากจะฝากอะไรถึงกับน้องๆพยาบาลครับที่ปฏิบัติงานอยู่ในศิริราชครับขอเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่จะฝากไว้นะคะ ขอให้บุคลากรในฝ่ายการพยาบาล รู้รักสามัคคีตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
ครับเรื่องราวของพี่แจ๊ดนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับผมนะครับได้ทำการสืบค้นประวัตินะครับดูว่าพี่แจ๊ดมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยกันในช่วงหน้าครับ